สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คุกไม่ติด คนไม่ด่า ประกันตัว จัดงานกอด อึ้งการกระทำ ลุงพลป้าแต๋น ประกันตัวออกมา จัดพิธีบายศรี ประกันตัวออกมา จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญ โซเชียลอึ้งการกระทำ ลุงพลป้าแต๋น ไร้กังวลคุก 20 ปี คนแห่ให้กำลังใจ ให้เงินเพียบ ความเคลื่อนไหวลุงพลป้าแต๋นเช้านี้ บรรดาแฟนคลับได้จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ทั้งสองคน บางคนฝากเงินผูกแขนให้กำลังใจ ตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นบาท หลังจากศาลจังหวัดมุกดาหารมีคำพิพากษาคดีน้องชมพู่ สั่งจำคุก 20 ปี นายชัยพลวิภา หรือลุงพล 2 ข้อหา ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปี ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร จำคุก 10 ปี และยกฟ้องนางสาวสมพรหลาโพ หรือป้าแต๋น ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของลุงพลป้าแต๋นในช่วงเช้านี้ที่จังหวัดสกลนคร โดยมีบรรดาแฟนคลับได้จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญให้ทั้งสองคน ส่วนบรรดาแฟนคลับที่เดินทางมาไม่ได้ ฝากเงินผูกแขนให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋นด้วยตั้งแต่หลักพันถึงหลัก 10,000 บาท ขณะที่หลายคนเข้ามาให้กำลังใจผ่านช่องทาง YouTube ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ที่ไลฟ์สดพิธีบายศรี โดยบางข้อความยังเชื่อว่าลุงพลป้าแต๋นถูกใส่ร้าย และอีกไม่นานคนร้ายต้องได้รับกรรม ย้อนก่อนไปหน้านี้ทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ก็ได้โพสต์คลิปที่ย่าพาแม่ของลุงพลมาหาและกอดให้กำลังใจลูกชาย ซึ่งบรรยากาศก็ดูผ่อนคลาย มีสีหน้ายิ้มแย้ม โดยผู้เป็นแม่ก็บอกว่า เมื่อวานไม่ได้ติดตามข่าวอะไร และเมื่อรู้ข่าวก็มองว่าเป็นเรื่องกรรมเวร และขอให้ลูกสู้ และทำบุญเยอะๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ